สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซัมเบเล่
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ว วันนี้เริ่มต้นที่กาฬสินธุ์ พามาชมงานบุญบั้งไฟตะไลล้านกุดว่า อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อนการแข่งขัน มีการแห่ขบวนบั้งไฟตะไลล้าน7ขบวน แห่ไปตามถนนสายหลักของอำเภอ งานนี้จัดมายาวนาน 45 ปีแล้ว ยิ่งจัดยิ่งโต จากบั้งไฟหมื่นเป็นบั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน ตะไลก็ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ปีที่แล้วเป็นตะไล10 ล้าน พอมาถึงปีนี้ตะไลยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เป็นตะไล20 ล้าน ยาว 6 เมตร ความกว้างของบั้งตะไล10 นิ้วครึ่ง ดูตอนจุดตะไลครับ ตื่นเต้นระทึกใจ หวาดเสียว และอันตรายมาก ดูภาพและฟังเสียงด้วยนะครับ ดูจากหลายๆมุม น่าหวาดเสียวทุกมุม
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
ผลปรากฏว่าตะไล20 ล้านไม่ประสบความสำเร็จ ขึ้นไปได้หน่อยเดียวก็ระเบิด แตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
อย่าเข้าไปใกล้นะครับแตกหลายครั้งนะครับ
ปีหน้าค่อยแก้ตัวใหม่ ปีนี้ทำไม่สำเร็จก็ถูกลงโทษ ถูกจับคลุกขี้โคลนตามธรรมเนียมของผู้แพ้
ทำโดยทีมงานเหินฟ้าพญาแถน และนายเพลินกาลว่า
คลุกขี้โคลนนั้นไม่เจ็บหรอกครับ แต่อาย น้องรู้ต่อมาไปเพชรบูรณ์ มาที่เพชรบูรณ์ ขบวนแห่นาคบนรถสีฟ้าที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่รถแห่นาคธรรมดา หากตั้งใจอ่านข้อความข้างรถก็จะเห็นว่า เป็นรถดูดซ่วม เขียนชัดเจนครับว่าบริการดูดสิ่งปฏิกูลและดูดซ่วม รถดูดซ่วมคันนี้เป็นของคุณสามารถโตมนิตซึ่งเป็นบิดาของนาค นั่งอยู่บนรถคู่กับภรรยา ส่วนนาค นั่งอยู่หน้าพ่อและแม่ ชื่อคุณอุดมศักดิ์โตมนิตกำลังมุ่งหน้าไปวัดโพธิ์ทอง คุณสามารถเล่าว่าเคยคุยกับลูกชายว่าถ้าจัดงานบวชจะใช้รถดูดซ่วมเป็นรถแห่นาค เพราะรถดูดซ่วมคันนี้ ทำให้ครอบครัวมีกินมีใช้ มีรายได้จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งลูกชายก็เห็นด้วย และภูมิใจที่พ่อใช้รถดูดซ่วมเป็นรถแห่นาค ฟังเสียงคุณสามารถและลูกชาย
ผมคิดกับลูกชายมานานแล้วก็ที่จะทำรถแห่แบบนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้ครับ
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ทำรถแห่ขบวนแบบนี้
บรรดาญาติพี่น้องของนาคถ่ายรูปร่วมกันหน้ารถดูดซ่วมทำนิ้ว mini heart เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก ดูดส้วมเป็นอาชีพที่ยืนยงคงกระพัน ทุกบ้านต้องใช้บริการ นอกลู่ต่อมาไปพะเยา มาชมงานลิ้นจี่พะเยาที่ตลาดบีบีตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ในงาน นอกจากมีลิ้นจี่คุณภาพดีมาจำหน่ายแล้ว ยังมีการจัดการแข่งขันกินลิ้นจี่ตั้งชื่อว่าการแข่งขันกินแหลก
พี่น้องประชาชนทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมงานลิ้นจี่
กติกาการแข่งขันรับประทานลิ้นจี่มีอยู่ว่า ทุกคน ได้ลิ้นจี่น้ำหนัก1 กิโลกรัมเท่ากันใครทานหมด คือผู้ชนะ ผู้เข้าแข่งขันมีทั้งหมด9คน ทุกคนเป็นตัวแทนของ9ตำบลจากอำเภอแม่ใจ บรรยากาศการแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนาน กองเชียร์แต่ละตำบลเชียร์กันสนั่น บางคนมีการบีบนวดให้ผู้เข้าแข่งขันด้วย ดูครับแม้ว่าจะทานอย่างเร่งร้อนเร่งรีบแต่ไม่เลอะเทอะเหมือนการแข่งขันรับประทานทุเรียน ดูการปอกการทานและการคายเมล็ดเร็วมาก ชนะเลิศรางวัลที่1ได้ลิ้นจี่อีก1ตะกร้าหนัก10 กิโลกรัมไปทานต่อที่บ้าน ที่2ได้7 กิโลและที่3ได้5 กิโล พ่อชนะ ลูกเมียก็อิ่มด้วย นอกลู่ส่งท้ายไปสมุทรสงคราม มาชมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเยี่ยมยนต์ชมดอนวันอาภากรตะวันรอนณดอนหอยหลอดจัดขึ้นโดยสำนักวัฒนธรรมร่วมกับการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรสงครามมีกิจกรรมหลายอย่างครับหนึ่งในกิจกรรมที่ผู้คนชอบเหลือเกินก็คือการแข่งขันมวยทะเลมีทั้งหญิงชายรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ เป็นมวยทะเลจริงๆชกกันในทะเลแต่เป็นทะเลโคลน น้ำน้อยหน่อย มวยคู่เอกเป็นคู่กิตติมศักดิ์ระหว่างคุณสราวุธกล้วยจำนงสวมเสื้อแดงมีตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบางจะเกรงอายุ56ปี ส่วนคู่ต่อสู้อายุ65คุณชาญปั่นทรัพย์ชาวตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามคุณชาญตั้งใจมาเที่ยวดอนหอยหลอดเฉยๆได้ยินเสียงโฆษกประกาศรับสมัครมวยทะเลจึงตัดสินใจขึ้นมาชกกับนายกเทศมนตรีเพราะเคยได้ยินมาว่าในอดีตเคยเป็นนักมวยเก่า กติกาชกมวยทะเลใช้ระบบ2 ใน 3และดูครับการแข่งขันในยกที่1กำลังจะเริ่มขึ้น ท่านนายกเทศมนตรีขึ้นเวทีมาแล้วนั่งอยู่ที่มุม ออกอาการเหนื่อยแล้วครับยังไม่ทันชกเลย เหนื่อยซะแล้ว จะขยับตัวเข้าไปกลางเวทีเพื่อประจันหน้ากับคู่ต่อสู้ก็ทำไม่ได้ครับ สุดท้ายต้องใช้ไม้ไผ่ค้ำช่วยแบบนี้ครับ ถึงได้เคลื่อนที่มาอยู่กลางเวทีได้ ตั้งแต่ขึ้นเวทีมาจนถึงกรรมการสั่งชกกันใช้เวลา10 นาทีครับแล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นออกอาวุธกันเบาๆ ไม่ถึง10 วินาทีครับ คุณชาญซึ่งท่าทางจะดีกว่า พลาดท่าเสียหลัก ไม่ทราบว่าตั้งใจแพ้หรือเปล่า ตกน้ำไปก่อนแล้ว หลังจากจบยกที่1นักมวยทั้งสองเห็นพ้องต้องกันว่า ยกที่2ชกไม่ไหวแล้ว กรรมการเลยตัดสินให้เสมอกัน คุณชาญต้องนั่งดมยาดม ส่วนท่านนายกแอม นอกจากดมยาลมแล้ว ยังต้องให้พี่เลี้ยงและกองเชียร์หิ้วปีกขึ้นฝั่ง
ปีกขึ้นมา ดูครับดูท่าแอมโมเนียครับเอาเป็นนกยกลงมาไม่ได้
คนที่เคยเป็นนักมวยเก่านักกีฬาเก่า บางทีก็คิดว่าตัวเองยังเล่นได้ ความจริงแล้วร่างกายไม่ไหวครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่